โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ สิบเจ็ด จะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลแชมป์เก่านะครับลีดส์สิบสี่ แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ แปด เกมล่าสุดนี่เปิดบ้านชนะเชลซีมา สามหนึ่ง แทบจะเป็นการเซฟเก้าอี้ของดานิเอลฟาเคอร์เหมือนกันนะครับสภาพทีมไม่มีชอนลองสตาฟกับแดนเจมที่ยังเจ็บนะครับเซนเตอร์แบ็กก็โรดอนยากาบิโยพวกนี้ครับ ตัวริมเส้นก็กาเบรียลกุนมูลสั้นนะครับโดดเด่นตรงกลางอีธานอัมปาดูอาโอทานากะตัวญี่ปุ่นแนวรุกก็ข้างบนก็ลูคัสเมชาโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่ลิเวอร์พูล ยี่สิบสอง แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หก เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับอาร์เนอร์สล็อตหมดสิทธิ์ใช้งานคอนโนบรัดลีย์กับเชเรมี่ฟริมปงเหมือนเดิมนะครับตัวหลักก็ประตูอลีซงแบ็คขวาน่ายังเป็นโกโกโจโกเมสนะครับเซนเตอร์แบ็กฟันไดโกนาเต้ทางซ้ายนี้น่าจะสลับมาใช้เคอร์เคสตรงกลางกราเฟนแบ็กแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลน์นะครับแนวรุกเวียสกักโปอีซักเอกิติเก้ทีนี้ประเด็นคือโมซาร่าครับจะกลับมาเป็นตัวจริงหรือยังจุดนี้น่าสนใจนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป สาม ฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลบุกถล่ม หกหนึ่ง ในแอนฟิลด์ขออภัยลิเวอร์พูลบุกถล่ม หกหนึ่ง แต่ว่าลีดก็บุกชนะ สองหนึ่ง เหมือนกันเมื่อ สาม ฤดูกาลก่อนนะครับก่อนเกมเขายังมองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อครับแม่น่าคิดคือฟอร์มลิเวอร์พูลต้องถือว่า drop ไปจริงๆนะครับใครดูเกมแบบซันเดอร์แลนด์นี่เกือบแพ้ท้ายเกมด้วยถ้าเคียซ่าไม่เกี่ยวมาจากเส้นนะครับในขณะที่ลีดเนี่ยจริงๆทรงเริ่มมาหลายเกมเอาผลการแข่งขันไม่ได้นะครับเพิ่งมามีเกมล่าสุดที่ทำได้ในเกมเจอกับเชลซีพี่เห็นมองว่าเล่นในเอลเลนโรดน่าจะวิ่งสู้ฟัดเจอลิเวอร์พูลที่กำลังไม่มั่นใจนักในชั่วโมงนี้ครับเกมแบบนี้น่าวัดใจลีดในบ้านมองว่ามีโอกาสเอาอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย